วันนี้ผมจะขอแชร์วิธีการจัดการอีเมลให้มีประสิทธิภาพ ที่จะช่วยให้คุณสามารถจัดการอีเมลได้อย่างเป็นระบบ และเหลือจำนวนอีเมลใน Inbox เป็นศูนย์ได้ในทุกๆวัน เรามาเริ่มจากคำถามง่ายๆกันครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าอีเมลเป็นงานหลักของคุณ หรือรู้สึกกังวลทุกครั้งที่เปิดอีเมลขึ้นมาดู ถ้ารู้สึกแบบนั้นคุณไม่ได้เป็นอยู่คนเดียว และอีกคำถามหนึ่งที่เป็นประเด็นปัญหาสำคัญสำหรับคนทำงานโดยส่วนใหญ่ ซึ่งมักจะมีหนึ่งหลายๆคำตอบยอดนิยมนั่นก็คือการจัดการกับอีเมล เพราะมันมีปริมาณมากมายในแต่ละวัน เรามาลองดูสถิติกันนะครับ พนักงานทั่วไปได้รับอีเมลเฉลี่ยถึง 126 ฉบับต่อวัน และมากขึ้นกว่านี้สำหรับคนที่อยู่ในตำแหน่งบริหารก็มีนะครับ ตรวจสอบอีเมลเฉลี่ยได้มากถึง 36 ครั้งต่อชั่วโมง และใช้เวลามากถึง 16 นาทีในการกลับไปโฟกัสงานได้ใหม่อีกครั้ง หลังจากที่เสียเวลาไปกับการอ่าน ตอบกลับ และจัดการอีเมลต่างๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำอะไรอย่างอื่นให้มีประสิทธิภาพ ถ้าคุณยังต้องจมอยู่กับกองอีเมลในแต่ละวัน และนั่นคือเหตุผลที่วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการจัดการ Inbox ให้เหลือศูนย์กัน พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ มาทำความเข้าใจคำว่า Inbox Zero กันสักนิดนึงนะครับ คุณเมอร์ลินแมนเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มใช้วิธี Inbox Zero ซึ่งวิธีนี้เป็นระบบที่จะช่วยให้เราจัดการกับ Inbox ให้เรียบร้อย และปราศจากสิ่งรกหูรกตา แต่ขอทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะครับว่าเป้าหมายสูงสุดของวิธี Inbox Zero ไม่ได้อยู่ที่การมี Inbox ที่ว่างเปล่า คำว่าศูนย์ใน Inbox Zero ไม่ได้หมายถึงจำนวนอีเมลใน Inbox ของคุณนะครับ แต่หมายถึงเวลาที่คุณใช้ไปกับ Inbox ต่างๆ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเป้าหมายคือเพื่อให้กล่องอีเมลขาเข้าของคุณทำงานเพื่อคุณ ไม่ใช่สร้างปัญหาในการทำงานให้คุณ มันเป็นระบบที่จะช่วยให้คุณจัดการกับอีเมลที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยไม่เครียด หรือให้ความใส่ใจกับมันมากเกินไป เพื่อจัดการกับกล่องอีเมลขาเข้าของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเมื่อคุณออกแบบระบบ Inbox Zero แล้ว คุณได้เริ่มก้าวแรกในการเอาชนะ Inbox ของอีเมลของคุณ แล้วชนะความเครียดความวิตกกังวลที่อีเมลของคุณนำมาให้คุณ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับ คือการยกเลิกการรับสมัครจดหมายที่ไม่จำเป็น ขั้นตอนแรกของวิธี Inbox Zero คือการลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจาก Inbox ของคุณเอง ลองดู Inbox ของคุณตอนนี้คุณเห็นอะไรครับ ผมเดาว่ามีจดหมายข่าวที่เกิดจากการไป Subscribe เว็บไซต์ต่างๆ การแจ้งเตือนสินค้าใหม่และโปรโมชั่นต่างๆ อีเมลทางการตลาดทั่วๆไป แล้วก็ Request อีเมลแบบสุ่มจากคนแปลกหน้าที่บางทีเราเองก็ไม่รู้จัก อีเมลเหล่านี้กำลังทำให้ Inbox ของคุณเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็น ทำให้โฟกัสไปที่อีเมลสำคัญๆได้ยากขึ้น วิธีที่ง่ายที่สุดในการจัดการกับอีเมลให้เหลือศูนย์ คือการกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน โดยเริ่มจากการยกเลิกการรับสมัครจดหมายข่าวที่เราไม่ต้องการรับอีกต่อไป นี่คือเคล็ดลับง่ายๆในการล้างข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปได้เร็วขึ้น เริ่มที่ใช้ฟังก์ชันค้นหาในกล่องอีเมลขาเข้าหรือ Inbox ของคุณนะครับ แล้วค้นหาคำว่ายกเลิกการรับสมัครหรือ unsubscribe เราจะได้พบกับจำนวนอีเมลที่สมัครรับข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราได้รับอยู่บ่อยๆ จากนั้นค่อยๆไล่ทยอยกดยกเลิกการรับสมัครจากอีเมลที่คุณไม่ต้องการอีกต่อไป แต่คราวนี้ถ้าตัดสินใจไม่ได้ ลองพิจารณาดังนี้ครับ ลองดูทีละอีเมลนะครับว่าอีเมลนั้นเราเปิดอ่านบ่อยแค่ไหน และเมื่อคุณเปิดดูมาแล้ว เราได้อ่านอีเมลฉบับนั้นจริงๆไหม ถ้าอ่านแล้วได้ใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ใช้ข้อมูลเหล่านั้นสำหรับการทำงานหรือเปล่า บันทึกเก็บไว้ หรือได้มีการ forward ส่งต่อให้ใครหรือเปล่า สำหรับการรับสมัครใดๆที่ไม่ตรงตามเกณฑ์ข้างต้น ให้ยกเลิกการรับสมัครได้เลยครับ การจัดการในข้อแรกจะตัดอีเมลที่ไม่ต้องการส่วนใหญ่ของเราออกไป สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้คือกล่องขาเข้าหรือ Inbox ที่เต็มไปด้วยอีเมลที่คุณต้องการหรือจำเป็นจริงๆ พยายามจำไว้ว่ารับเฉพาะอีเมลที่คุณต้องการเมื่อคุณต้องการเท่านั้น มาต่อกันที่ข้อที่ 2 นะครับ จัดการอีเมลที่เหลือให้เป็นศูนย์ ตอนนี้เรามาจัดการอีเมลที่เหลือในกล่อง Inbox ของคุณให้เหลือศูนย์กันต่อ โดยไม่ต้องกังวลกับอีเมลที่เก่ากว่า 2 สัปดาห์ หากคุณยังไม่ได้จัดการกับอีเมลเหล่านั้น คุณสามารถปล่อยผ่านไปเลยก็ได้ เลือกอีเมลที่เก่ากว่า 2 สัปดาห์ทั้งหมด และจัดเก็บถาวรโดยใช้ฟังก์ชัน Archive ไว้ ตอนนี้คุณควรมาไล่ดูอีเมลทุกฉบับของสัปดาห์ที่แล้ว และถามตัวเองว่าควรทำอะไรต่อดี สำหรับอีเมลแต่ละฉบับ คุณมี 3 ทางเลือกดังนี้ครับ 1. ตอบกลับ 2. เพิ่มลงใน Task งานของคุณ และ 3. ลบทิ้ง ซึ่งเป้าหมายของการล้างข้อมูลในส่วนนี้ไม่ใช่การตอบกลับอีเมลทุกฉบับ ให้มุ่งเน้นเฉพาะอีเมลที่สำคัญสำคัญเท่านั้น โดยหากการตอบกลับอีเมลใช้เวลากว่า 2 นาที ให้ตอบกลับทันที และไปทำอย่างอื่นต่อหรือไล่ดูอีเมลถัดไป หากอีเมลมีสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อให้เพิ่มลงใน Task งานของคุณ และหากคุณไม่ใช่ผู้ติดต่อหลักที่จำเป็นสำหรับงานนั้นๆ ให้มอบหมายหรือส่งต่องานนี้ให้กับบุคคลที่เหมาะสมต่อไป เมื่ออีเมลไม่จำเป็นต้องตอบกลับหรือดำเนินการใดๆจากคุณ คุณสามารถเลือก Archive หรือลบทิ้งก็ได้ โดยพิจารณาว่าคุณจำเป็นต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้ในอนาคตหรือเปล่า ถ้าใช่ให้ Archive ไว้ หากไม่ใช่ให้ลบทิ้ง เนื่องจากคุณกำลังประมวลผลอีเมล 2 สัปดาห์เท่านั้น คุณจึงไม่ควรใช้เวลากับขั้นตอนนี้นานเกิน 1 ชั่วโมง มาต่อกันที่ข้อที่ 3 นะครับ เคล็ดลับในการจัดการอีเมลให้เหลือศูนย์กันต่อ 6 ขั้นตอนที่คุณสามารถดำเนินการสำหรับอีเมลทุกฉบับมีดังนี้ครับ Reply Archive ใช้ Calendar App ใช้ Task Manager ใช้ Note App และใช้ Read Later App ซึ่งเราคุยกันไป 2 ข้อแล้วนะครับ คือ Reply แล้วก็ Archive และเพื่อให้ Inbox ของคุณเป็นศูนย์ได้จริงๆ คุณควรให้ Inbox ทำหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือคอยรับอีเมลใหม่ๆเท่านั้น คุณควรจะให้ฟังก์ชันอื่นๆทั้งหมดที่คุณเคยใช้กับ Inbox เปลี่ยนมาจัดการโดยแอปพลิเคชันอื่นๆแทน และควรให้แอปเหล่านั้นเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบอีเมลที่คุณใช้งานอยู่ เพื่อให้ทุกอย่างทำงานได้อย่างราบรื่น และนี่คือ 4 แอปที่คุณควรมีครับ 1. คือแอปปฏิทิน สำหรับจัดการนัดหมายและการประชุมและกิจกรรมที่ระบุเวลาที่เฉพาะเจาะจง โดยแอปที่แนะนำก็คือ Apple Calendar แล้วก็ Google Calendar ครับ 2. Task Manager คือแอปที่คอยจัดการรายการสิ่งที่ต้องทำ เมื่ออีเมลมีการ action ที่ต่อเนื่อง คุณควรเพิ่ม action เหล่านั้นลงใน Task Manager Application ที่คุณเลือกใช้ ซึ่งในที่นี้ผมขอแนะนำเป็น Reminder และ Google Keep 3. Note Application สำหรับบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการบันทึกไว้ใช้ภายหลัง โดยในที่นี้ขอแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อ Apple Note และก็ Google Keep เช่นกันครับ และสุดท้าย Read Later App เพื่อบันทึกเนื้อหาออนไลน์ที่คุณต้องการอ่านมาในภายหลัง โดยขอแนะนำ2แอปครับ คือ Instapaper และ Pocket มาสรุปหัวข้อนี้สั้นๆกันอีกครั้งนะครับ เมื่อมีอีเมลที่จำเป็นต้องตอบกลับ ให้ตอบกลับทันที หากไม่ต้องการข้อมูลใดๆจากคุณให้ archive ได้เลยสำหรับอีเมลส่วนที่เหลือให้ใช้แอปอื่นที่บอกไว้ข้างต้นมาช่วยคุณ ตัวอย่างเช่น อีเมลที่มีรายละเอียดการนัดประชุมสำหรับโปรเจกต์ Kick Off ให้บันทึกไว้ในแอปปฏิทินที่คุณเลือกใช้ เจ้านายสั่งงานมาให้ตรวจสอบไฟล์ Presentation ให้บันทึกไว้ในแอปจัดการ Task ของคุณ คุณกำลังอ่านบทความและเจอว่าเนื้อหาดีน่าสนใจ มีประเด็นที่คุณต้องการบันทึกเก็บไว้ ให้เก็บไว้ในแอปโน้ตที่คุณเลือกใช้ และสุดท้ายหากมีเพื่อนส่งคลิปที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่ม productivity ในงาน และคุณต้องการดูต่อภายหลัง ให้เก็บไว้ในแอปกลุ่ม Read Later App ของคุณ มาต่อกันที่ข้อที่ 4 นะครับ คือการกำหนดเวลาเช็คอีเมลและพยายามทำให้ได้ องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของหลักการ Inbox Zero ก็คือการสร้างและรักษาการควบคุม Inbox ของคุณ และเริ่มต้นด้วยการกำหนดเวลาที่คุณเช็คอีเมลในแต่ละวัน ขอย้ำอีกครั้งครับ อีเมลไม่ใช่งานหลักของคุณ ในความเป็นจริงแล้วอีเมลเป็นเพียงสิ่งที่ต้องทำอย่างหนึ่งใน task ของคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นควรกำหนดเวลาในการเช็คอีเมลของคุณ ให้มีจำนวนอีเมลคงเหลือเป็นศูนย์เพียงแค่วันละ 2-3 ครั้งตามรอบเวลาที่คุณกำหนดไว้ก็พอ จากแนวคิดข้างต้นเลยเกิดคำถามที่ว่า แล้วเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรื่องนี้คือตอนไหนดี จึงขออนุญาตแนะนำดังนี้ครับ ช่วงแรกคือช่วงสายๆหลังจากที่คุณทำงานหลักๆของวันนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะใช้ช่วงเวลานี้เช็คอีเมลเป็นช่วงแรกของวันก็ได้ อีกช่วงหนึ่งที่แนะนำก็คือช่วงก่อนเลิกงาน เพราะคุณจะได้ไม่พลาดอีเมลใดๆเลยก่อนจะออกจากที่ทำงาน และอย่าลืมกำหนดเวลาสิ้นสุดสำหรับแต่ละช่วงเวลาที่ตรวจสอบอีเมล เช่น 1 รอบ Pomodoro หรือ 25 นาที ใช้เวลาเท่านี้ต่อครั้งก็เพียงพอแล้วสำหรับการเช็คอีเมล อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ อย่าปล่อยให้อีเมลไปส่งผลกระทบต่อช่วงเวลาอื่นๆของวัน พยายามกำหนดเวลาเฉพาะการตรวจสอบอีเมลในตารางงานของคุณ ส่วนที่เหลือของตารางงานของคุณจะได้เหลือไว้ทำอย่างอื่นที่สำคัญมากกว่า และควรหลีกเลี่ยงการเช็คอีเมลบ่อยๆ เพียงแค่ต้องการเปลี่ยนอิริยาบถเท่านั้น คุณก็จะลดความเครียดและกลายเป็นคนทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ ขอสรุปเคล็ดลับในการตั้งเวลาเช็คอีเมลกันสั้นๆอีกครั้งนะครับ 1. คือเลือกเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณ อาจจะเป็นช่วงสาย บ่าย หรือตอนเย็นของวัน 2. กำหนดเวลาสิ้นสุดสำหรับแต่ละช่วงเวลาที่เช็คและจัดการอีเมล และ 3. หลีกเลี่ยงการตรวจสอบอีเมลนอกกรอบเวลาที่กำหนดไว้ มาถึงเทคนิคสุดท้ายของ Inbox Zero แล้วนะครับ คืออย่าเครียดกับการทำ Inbox Zero ถึงแม้วิธี Inbox Zero จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับอีเมลที่มีจำนวนมากมายในแต่ละวัน แต่ขอว่าอย่าเครียดกับการทำ Inbox Zero ของคุณจนเกินไปนะครับ อีเมลไม่ใช่งานที่ต้องทำให้เสร็จเสมอไป เพราะไม่มีทางที่คุณจะทำ Inbox Zero สำเร็จได้ทุกครั้ง เพราะคุณมีโอกาสได้รับอีเมลฉบับใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ บางครั้งในบางวันคุณอาจจะวุ่นวายมากๆ ยุ่งมากๆกับงานของคุณ และงานเหล่านั้นมันอาจจะสำคัญเหนือกว่าการทำ Inbox Zero ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องธรรมดา ในเวลาที่เป็นแบบนั้นให้คุณโฟกัสเฉพาะอีเมลสำคัญๆเท่านั้น รวมถึงสิ่งเร่งด่วนและสำคัญที่ต้องดำเนินการทันทีก็เพียงพอแล้ว และปล่อยให้ส่วนที่เหลืออยู่ใน Inbox ของคุณ และเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายค่อยกลับมาจัดการกับ Inbox ของคุณและทำ Inbox Zero อีกครั้ง เคล็ดลับในการลดความเครียดจากการทำ Inbox Zero นะครับ 1 คือตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้จริงในการทำ Inbox Zero ให้สำเร็จ เช่นสัปดาห์ละ 2 ครั้งหรือ 3 ครั้ง 2. ให้ความสำคัญกับอีเมลที่สำคัญที่สุดก่อน อย่าเพิ่งไปกังวลกับอีเมลอื่นๆมากจนเกินไป 3. ฝึกฝนให้เป็นประจำกับการทำ Inbox Zero ซึ่งมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อทำซ้ำๆ ถึงแม้วิธี Inbox Zero จะเป็นวิธีที่ดีในการจัดการกับอีเมลจำนวนมากมายในแต่ละวัน แต่อย่าเครียดกับการทำให้สำเร็จในทุกๆ ครั้งไป พยายามโฟกัสไปที่อีเมลที่สำคัญที่สุดก่อน และปล่อยให้ส่วนที่เหลืออยู่ใน Inbox ของคุณต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิค Inbox Zero ที่วันนี้เอามาฝากกัน วิธี Inbox Zero เป็นระบบการจัดการอีเมลที่ช่วยให้คุณจัดการกล่องอีเมลขาเข้าให้เรียบร้อยนะครับ และปราศจากสิ่งรกหูรกตา วิธีนี้ช่วยให้เราโฟกัสไปที่งานสำคัญสำคัญได้มากขึ้น และช่วยลดความเครียดได้ เรามาสรุปหลักการสำคัญของ Inbox Zero กันสั้นๆ อีกครั้งนะครับ ข้อ 1 จัดการอีเมลของคุณเป็นระยะระยะ อย่าเปิดอีเมลไปเรื่อยๆ จัดการอีเมลเป็นระยะระยะอย่างน้อยวันละครั้ง 2. แยกอีเมลออกเป็นหมวดหมู่ โดยจะใช้แท็กหรือการสร้างโฟลเดอร์เพื่อแยกอีเมลออกเป็นหมวดหมู่ก็ได้ เช่นอีเมลงาน อีเมลส่วนตัว อีเมลโปรโมชั่น 3. จัดการอีเมลทีละฉบับ อ่านอีเมลแต่ละฉบับอย่างรอบคอบ และตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรกับอีเมลนั้น 4. ตอบกลับทันที ถ้าหากการตอบกลับนั้นคิดว่าใช้เวลาน้อยกว่า 2 นาที 5. ลบอีเมลที่ไม่สำคัญออก ถ้าอีเมลนั้นไม่สำคัญจริงๆ ให้ลบทิ้งได้เลย วิธี Inbox Zero เป็นวิธีที่สามารถปรับแต่งให้เหมาะกับความต้องการของคุณได้นะครับ คุณสามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้ด้วยตัวเอง โดยปรับแต่งให้เหมาะสมกับสถานการณ์จริงๆของชีวิตของคุณนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วครับกับ Inbox Zero หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ และหากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe หรือแชร์ไปให้ผู้อื่นที่คิดว่าเขาจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ วันนี้ผม newveerachai และทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ